เลอร์ สร้างจากเรื่องจริงของสองนักข่าว บ๊อบ วูดวาร์ดรับบทโดยโรเบิร์ต เรดฟอร์ด และคาร์ล เบิร์นสไตน์รับบทโดยดัสติน ฮอฟแมน จากหนังสือพิมพ์ The Washington Post ที่ได้เข้าไปขุดคุ้ยคดีวอเตอร์เกตในปี 1972 หนึ่งในคดีสุดอื้อฉาวทางการเมืองที่นำไปสู่การลาออกจากตำแหน่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ของริชาร์ด นิกสัน ประธานาธิบดีคนที่ 37
To the best of my ability and will
ซึ่งนอกจากประเด็นการเมืองสุดเข้มข้น และการเปิดโปงกลโกงการเลือกตั้งครั้งใหญ่ที่สะเทือนไปทั้งทำเนียบขาวแล้ว All the President's Men ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับสื่อมวลชนทั่วโลก ในการเข้าถึงจิตวิญญาณของการทำงานอย่างมีจรรยาบรรณ อิสรภาพ และความกล้าหาญของสื่อในการนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมา
If I get to 10, you don't hang up.
All the President's Men ผลงานการกำกับของอลัน เจ พาคูล่าทำรายได้ไป 70 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 8 ล้าน5แสนเหรียญ และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ถึง 8 รางวัล